สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะถ้ามั่นใจก็ไปโหนกระแส มาพูดต่อหน้ากันไปเลยแอนนา ชี้แจงกรณีซื้อรถหรูได้เพราะเอาเงินแตงโมไป ออกรายการ วันนี้ 6 เมษายน 65 แอนนาพิธีกรดังและเพื่อนสนิทของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดานิดาพัชรวีรพงศ์ได้ทำการโพสต์ร่ายยาวเอาไว้ว่าเพิ่งดูรายการจบมีคนพูดถึงว่าแอนนาเอาเรื่องคดีมาออกรายการจนออกพอดได้ดูไทม์ไลน์ย้อนหลังนะคะแอนนาเริ่มขายของตั้งแต่ธันวามีงานหลักคืองานพิธีกรช่อง 8 ค่าตัวจากรายการทีวีทั้งหมดแอนนาเอาไปบริจาค 45,000 บาท และยังเอางบส่วนตัวทำรถพยาบาลอีกไม่ต่ำกว่า 500,000 แฟนคลับจะรู้ดีว่าก่อนเกิดเรื่องแอนนาขายเช้าขายเย็นวันละ 6-7 โพสต์เปิดรหัสขายจน FC บ่น พอเกิดเรื่องก็หยุดขายของสักพักคนติดตามเพิ่มอันนี้จริงแต่ย้อนดูคลิปสักนิดนะคะ40 วันช่วงที่มีเรื่องแอนนาไม่รับงานเลย แล้วใครที่ดูไลฟ์จะรู้ดีว่าเวลาขายของจะไม่พูดเรื่องคดีส่วนเรื่องรถแอนนาซื้อมือสองราคา2 ล้านกว่าเทียบกับงานที่ทำมาตลอดหลายปีเทียบกับทริปปีใหม่ที่ไปอเมริกาและยุโรปรอบนั้นก็ใช้เป็นล้านแล้วเหนื่อยใจมากตอนนี้จะรอดูความยุติธรรมค่ะ จากนั้นแอนนาก็ได้คอมเมนต์ในโพสต์อีกด้วยว่าเมื่อวานพี่หนุ่มโทรมาให้ไปออกโหนกระแสเรายังปฏิเสธบอกออกได้ถ้าออกพร้อมอีกฝ่ายพูดกันต่อหน้าเราพร้อมแต่ออกคนเดียวเราไม่อยากให้คนมองว่าอยากได้แสงแสงมีทุกวันเพราะออกทีวีทุกวันอยู่แล้วจากงานที่ทำช่อง 8ล่าสุดแอนนาก็ออกมาโพสต์ท้าให้ไปออกรายการโหนกระแสด้วยกันถ้ามั่นใจก็ไปโหนกระแสพูดกันต่อหน้าไปเลยเมื่อวานนักข่าวถามบอกไม่รู้วันนี้โฟนอินบอกให้รอรับผล ก็ให้มันรู้กันไปว่าสวรรค์จะมองไม่เห็นและเข้าข้างก่อนจะแท็กหาหนุ่มกรรชัยระบุข้อความว่าพี่หนุ่มนัดให้หนูทีค่ะคุยกันต่อหน้าไปเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ